It's ready, me for ready for get on board. What?
สวัสดีค่ะมะปางกวินตาก้อนวงค่ะ
สวัสดีครับ สมจิตจงจอหอครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ In Trip
In Thai
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชิลกับทริปโดนๆชิมอาหารเด็ดๆ และนอนพักกับโรงแรมเก๋ๆค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ นอกนั้นนะครับจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนจากสถานที่นั้นๆด้วยนะฮะจากนักวิชาการด้วยครับผม
ใช่ค่ะพี่สมจิต นับว่าเรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันมากเลยนะคะ
ครับว่าแต่วันนี้ครับเราจะไป In Trip in Thai ที่ไหนครับ ดูจากบรรยากาศข้างหลังผมครับ มีแต่หมอกนะฮะแล้วก็มีต้นไม้ภูเขาที่สวยงามนะน้องมะปรางนั่นแหละครับแน่นอนครับ
ค่ะ
เราอยู่ที่อุดรธานีครับ
พี่คะ
อะไรฮะ
ผิดงานแล้วค่ะ
ที่ไหนเนี่ย
วันนี้เรามากันที่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ชัยเมียงเอ อ่ะไหนๆมาแล้วก็บอกเลยคำขวัญเลย
เอาคำขวัญเลยละกัน ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา
นามล้ำค่านครพิงค์นี่แหละครับเราก็อยู่ที่
ค่ะนี่คือคำขวัญที่ถูกต้อง
เชียงใหม่ครับผมเอาละว่าแต่วันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะพาพี่ไปไหนวันนี้
มาปางจะพาคุณผู้ชมและพี่สมจิต
ครับ
ไปทำบุญก่อนค่ะ
ไปทำบุญเสร็จปั๊บ
ปางก็จะพาพี่สมจิตเนี่ยไปเสี่ยวกับปาง
จริงปะ
จริงค่ะ
โกหกท่านผู้ชมนะ
ไม่โกหกค่ะ
เอางี้เราไม่ต้องไปทำบุญเราไปเสียวกันเลยดีกว่าไหม
ยังไม่ได้ต้องทำบุญก่อนค่ะ ไหนๆก็มาเชียงใหม่แล้ว
เอางั้นเหรอ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมครับขึ้นไปทำบุญกันแล้วก็ไปเสียวอย่างที่น้องมะปรางบอกนะครับพร้อมแล้วตามเราไปเลยครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกพึมใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามัน
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็มาถึงช่วง
อินชิว
ตอนนี้ปางกับพี่สมจิตเราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเป็นวัดสังกัดในคณะสงฆ์มหานิกายนะครับซึ่งเป็นพระอารามหลวงอยู่ในชั้นราชวรวิหารครับ
ใช่ค่ะ ว่ากันว่าถ้าใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ
ครับ
ไม่ได้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แน่นอนครับผมนี่อยากจะขึ้นไปเต็มทีแล้วครับจะไปทำบุญไปไหว้พระครับ
ค่ะ แต่ว่าทางขึ้นเนี่ยมีสองทางสิคะ
สองทาง
มีบันไดแล้วก็กระเช้าไฟฟ้าค่ะ
ทางไหนฮะ ถูกต้องครับมีบันไดอยู่ด้านหลังของเรานะครับแล้วก็มีกระเช้าไฟฟ้า
เอ๊ะ 306ขั้นสำหรับพี่
สบายมาก
สบายมากแน่นอน
มะปรางไปไหน
ปางกระเช้าเลยค่ะ
ไปกระเช้านะเดี๋ยวเจอข้างบนนะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปรอข้างบน พร้อมตามเราไปเลยนะครับ
ไปทางไหนกระเช้าทางไหน ไปแล้วครับ
Where the beach them? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh! I want to see where you are, show me. You know?
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่สมจิตมานั่งหอบอะไรตรงนี้
ฮะ หอบอะไรแล้วแม้แต่ตัวไม่ได้หอบอะไรมาเลยมันเหนื่อย
เมื่อกี้บอกจิบจิบอ่ะ
ก็จิ๊บจิ๊บเลย306ขั้นน่ะมาปางไม่ไหวนะ
โอ้ยถึงแล้วอะค่ะ
ถึงแล้วนะ
ไปไหว้พระกันเถอะ
เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงเนี่ยฮะ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้นมัสการดีกว่าครับไปมาปรางนำทางไปเลย
ชวรวิหารค่ะ โอเค
ไปครับท่านผู้ชม โอ้ย เหนื่อยครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปไหว้พระธาตุเนี่ยฮะน้องมะปรางเราต้องมานี่ก่อนมาเอานี่ก็อะไรเนี่ย
ค่ะ ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาที่นี่ก่อน
ใช่
ก็เดี๋ยวบูชาด้านนี้เลย ตอนนี้ผมกับน้องมะปรางก็มาถึงด้านบนของตัวพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับก่อนอื่นครับเขาบอกว่าใครมาไหว้พระที่นี่มาไหว้ดอยสุเทพแห่งนี้จะต้องนำ
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ
ธูปเทียนและดอกบัวนะครับซึ่งด้านหลังของเราจะเป็น คาถาบูชาบทสวดนั่นเองฮะนี่ฮะก็จะเดินเวียนกัน3รอบนะฮะเวียนเทียนเสร็จก็สวดไปเรื่อยๆจนครบ3รอบ แล้วถึงมาจุดธูปจุดเทียนมาบูชาด้านหน้า น้องมะปรางบอกตรงๆเลยนะว่าวันนี้ได้บรรยากาศแสนดีที่เชียงใหม่แล้วก็ได้ทำบุญด้วยเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นใจเหลือเกิน
เมื่อกี้อะพี่อธิษฐานนานมากอธิษฐานอะไรอะคะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ที่อธิษฐานนานๆเนี่ยอยากจะบอกน้องมะปรางนะว่าขอให้พี่เนี่ยหล่อถ้าโดยประกรณ์รำแล้วก็รวยเท่าเรียนคำก็พอ
โอ้ย
น้องมะปรางสังเกตไหมว่าที่บนวัดแห่งเนี้ยพระธาตุดอยสุเทพของเราเนี่ยทำไมถึงทุกคนไม่ค่อยจุดธูปกันสักเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ
การจุดธูปเนี่ยมันสร้างมลภาวะไงทางวัดก็เลยรณรงค์หนึ่งก็คือช่วยภาวะโลกร้อน
อ๋อ
ลดภาวะโลกร้อนนะ
อืม
ก็เลยว่าเอาแต่เทียนแล้วก็กับดอกบัวอ่ะว่ากันว่าทำบุญเสร็จจะพาพี่ไปเสียวไง
แหมเรื่องเสี่ยวนี้ไม่พลาดเลยอะ
เหรอพร้อมจะเสียวแล้วเนี่ยตอนนี้
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยนะไปตรงไหนใต้ต้นไม้ไหม
ค่ะ
ตรงไหน
ไม่ได้ค่ะ
ที่ไหน
เดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
ใช่ค่ะอยากรู้ตามมาค่ะ
งั้นไปเลยครับ ไป
ชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วเสียว
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 That's what I'm talking.
About bump the sound, bump the sound. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอันดามันละช่างน่าสนใจ
ค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ปังก็พาพี่สมจิตมาอยู่ที่ Flight of the Gibbon ที่หมู่บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอยากจะถามน้องมะปรางเหลือเกินครับว่าไอ้ไฟนะมันเกี่ยวกับอาชีพพี่หรือเปล่า ชกมวยหรือเปล่า Flight of the Gibbon
ไม่เกี่ยวเลยค่ะพี่สมจิตไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไฟชกมวยเลย
ไม่เกี่ยว
ค่ะ รู้ไหมคะว่าที่เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ก็จริง แต่คนที่มาเที่ยวเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
งั้นไปดูกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
มาเชิญเลยครับมะปรางมันมีอะไร
ไปกันเลยค่ะ
Flight of the Gibbon ข้างในเนี่ย
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอ๋ค่ะ เจ้าหน้าที่ Flight of the Gibbon ค่ะ
สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาถึง Flight of the Gibbon นะครับ ถามพี่เอก่อนเลยว่า ความหมายมันคืออะไร Flight of the Gibbon
Flight of the Gibbon นะคะ แปลว่าเที่ยวบินของชะนีค่ะ
ครับ
อ๋อ
เที่ยวบินของชะนี
ใช่
หมายความว่าใครที่จะมาเที่ยวเนี่ย คือจับสลิงแล้วก็โหนฟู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 นี่เลยเหรอฮะ
โอ้โห
ใช่ เราจะโหนเหมือนสลิงกันเลย
ว้าย
เหมือนมากเลยอะ
มันจะไหวแล้วฮะ
ได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
คนมาเยอะไหม
มานะคะ
คนมา100 กว่าคนค่ะต่อวัน
100 กว่าคนต่อวันส่วนใหญ่ได้ข่าวว่าเป็นชาวต่างชาติเหรอ
ใช่ค่ะชาวต่างชาติจะค่อนข้างเยอะ
เอ๊ะพี่เอกคะบางสงสัยอย่างหนึ่ง
ค่ะ
Flight of the Gibbon เนี่ยค่ะ เขาจะมีการขึงสลิงกับต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เราจะเรียกว่า ทำลายทรัพยากรธรรมชาติไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ย
ค่ะ
เน้นการดูแลต้นไม้นะคะ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปในป่าเราจะเห็นอุปกรณ์ในการป้องกันไม่ให้ต้นไม้ถูกทำลาย แต่เราไปอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เราจะต้องไปแต่งตัวเพิ่มความปลอดภัยก่อน
อ๋อ
อันนี้ผมหล่อไม่พอเหรอฮะ
ต้องเพิ่มอุปกรณ์ safety ก่อนค่ะ เพื่อความ
ค่ะ
safety อะไรบ้างครับ
ปลอดภัย จะมีหมวกกันน็อกแล้วก็อุปกรณ์จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่ถือว่าปลอดภัย100%
ระดับสากลเลยค่ะ
ให้แต่งตัวเลย
ค่ะ
Enjoy myself. I like it.
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพร้อมชุดพร้อมหมดแล้วครับคุณเอครับนี่คือใครครับ
Sky Ranger ค่ะ
Sky Ranger ผู้นำทางเราใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
คนนี้ครับผมเชื่อครับแต่คนนี้ ลุงมาทำอะไร
ผมก็เป็น Sky Ranger เหมือนกันนะครับ เพราะผมอยู่ที่นี่มา6 ปีแล้วมีประสบการณ์เยอะแยะเลยครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาคนนี้เอามาถาม Sky Ranger คนนี้ครับคนแรกครับชื่ออะไรครับ
แจ็คกี้ครับผมมา
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออนันต์ครับชื่อจริง
ชื่อจริงชื่ออนันต์
ครับชื่อเล่นโรนัลโดครับ
เอาละครับน้องปรางครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ Sky Ranger ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ที่ให้ความรู้เรา ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเราไปบินพร้อมๆกันแล้วก็ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยครับพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วบินเลย
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touch down.
Ready me for ready for get on board. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, the man.
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรามา4ฐานครับต่อไปนี้ครับคือฐานที่5เราก็เดินทางมาประมาณสัก15นาทีมาถึงฐานที่5ฐานนี้เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับคือความยาวถึง8กิโลเมตรนะฮะ
800 เมตรพี่
เท่าไหร่นะ
800ครับผม
800 เมตรน้องมะปางไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ว
ดูหน้าซีดๆนะ
เอ๊ะพี่
ถ้า
ก็ใช่เล่นนะคะเนี่ยปากซีดแล้วนะคะ
โอ้โหพี่นี่สบายมากเลยน้องมะปางถ้าไม่ไหวบอกพี่สตาฟ
พอมากเลยอ่ะ
พอแล้วพี่พอแล้ว เน้นมากเลยไอ้ท่อนที่ชัดๆนี่เน้นปิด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 แต่ท่อนอื่นนี่ดำน้ำเลย
โอเคฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ800 เมตรตามผมมาเลยไป
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกพึงใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่
สุดยอดพี่
โอ้โห โอ้โหแจ่มมาก โอ้ชอบมากฐานนี้ครับ
แล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือ
มาถึงด่านสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับด่านนี้ครับเป็นด่านที่ไฮไลท์ผมว่าสวยมากครับเห็นต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าผมไหมครับซึ่งต้นไม้ต้นนี้อายุหลายร้อยปีมากและสุดท้ายต้องโรยตัวลงไปถึง40 เมตรครับมาดูเลยครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ
โอ้โห ว้าว
ครับผม
ครับผม
โอเค
คุณผู้ชมคะตอนนี้ปางและพี่สมจิตเราก็บินกันครบทุกฐานแล้วนะคะ เดี๋ยวปางว่าเราต้องหาอะไรอร่อยให้พี่สมจิตทานแล้วค่ะท่าทางแกเหนื่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็คงหิวมากด้วยพักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
Wow. Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart, yeah, me touchdown.
ค่ะกลับเข้ามาถึงช่วง
ยัมมี่อิน
และตอนนี้ปรางกับพี่สมจิตเราอยู่กันที่ร้านอาหารผาลาดตะวันรอนค่ะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับร้านอาหารผาลาดตะวันรอนนี้ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
ถามคนเชียงใหม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ปูน ผมขับรถมา 3 ชั่วโมงก็ยังไม่ถึงล้อเล่น
แหมเราเล่นค่ะ
ไม่ไกลครับเข้าตรงหลังมช.ก็ถึงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศร้านครับขอบอกเลยครับว่า สุดยอดสุดโค่ยมากครับ
โอ้ยค่ะ
ซ้ายมือครับเป็นไง
มีน้ำตกด้วยค่ะ
นี่ที่เสียงกังวานหวานแววน้ำเย็นๆใส
ใช่ค่ะ
สวยงามเอาไว้ถ่ายรูปกัน และตอนนี้อยากจะบอกน้องมะปรางกับท่านผู้ชมครับ น้องมะปรางหลอกผมว่าจะพาผมไปเสียวโอ้โหที่ไหนได้หิวมากแล้วก็เหนื่อยมาก
อือหือ
อยากจะเข้าไปทานอาหารแล้วสิ
งั้นเราเข้าไปเลยไหมคะ
ไปเลยครับท่านผู้ชมครับไปเลย
ไปเลยค่ะ
ตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมือง
ค่ะและตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณชุมพรคูณิกากรเจ้าของร้านอาหารผาลาตะวันรอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่หาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ชุมพรค่ะ
ชุมพรนะฮะ
ผม
สวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่หลังสวนกันแล้วกันนะครับ
คือ
คุณพี่น่ารักมาก
คือผมชื่อชุมพร
ชื่อชุมพร
ครับแต่ว่าพื้นเพพ่อแม่เกิดที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ สุรินทร์
ครับแล้วก็มาทำมาหากินที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหดูสิครับ
โอ้โห
ครับ
คนเกิดสุรินทร์ชื่อชุมพรแล้วมาทำมากินได้ดีดีที่เชียงใหม่ถามก่อนเลยครับคุณพี่ชุมพร ทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าผาลาดตะวันรอนครับ
เพราะว่าเราตั้งอยู่ ริมน้ำตกผาลาดนะครับเป็น
อ๋อชื่อเรื่องตกผาลาดตรงนี้
ครับเป็นน้ำตกผาลาดครับที่ท่านได้เห็นมานะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นๆจากที่เนี่ยถ้าหากว่าเรามองลงไปในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เราจะเห็น
โอ้นี่คือตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะท่านผู้ชมด้านหลังของเรา
ครับผม ครับผมก็จะมีแสง แสงดวงอาทิตย์เนี่ยลอดผ่านช่องเขาผาลาด
โอ้โห
แล้วก็ส่องไปในเมืองเชียงใหม่แล้วมันก็จะเป็นสีส้ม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 
โอ้โห
ซึ่งเป็นอาการที่เราเรียกว่าตะวันรอนจริงๆ
แล้วตอนกลางคืนยังไงต่อครับตอนกลางคืนไฮไลท์
ก็ ตอนกลางคืนก็จะมีแสงไฟระยิบระยับ
ครับ
แพรวๆเหมือนกับว่ามีดาวบนดิน
ก่อนที่ทางเราขึ้นมาเนี่ยมีวัดอยู่วัดหนึ่งใช่ไหมท่าน
ครับอันนี้เป็นเส้นทางดั้งเดิมที่ครูบาศรีวิชัยเดินขึ้นไป บนดอยสุเทพนะครับเพื่อไป
ครับ
ค่ะ
สร้างพระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะแล้วคุณชุมพรคะที่ร้านอาหารผาลาดตะวันรอนเนี่ยมีอาหารอะไรที่ขึ้นชื่อบ้างคะ
กับที่เราทำก็ เราก็มี ที่ลูกค้าที่มาถึงแล้วสั่งเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีขาหมูตะวันรอน
แค่ชื่อก็น่ากินแล้วอะค่ะ
เพราะ ว่าขาหมูนี่มันจะเป็นแบบเนื้อข้างในนุ่มถูก
ครับ
ค่ะ
รีด